แต่เกือบจะหยาบคายแล้วนะ
ไม่หยาบไม่หยาบ
ใช่ผัวเราหรือเปล่า
กำลังมาแล้ว
ที่นัดไว้อ่ะ
ลิเกมึงต้องนัดปีพาท
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ปีพาดกับลิเกคนละคณะหายแยกกันมา
ดังเหมือนเมียน้ำทิพย์ฉลมใจ
นี่ดูเกี้ยว
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีฮ่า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 
อ่อนเอียงเองอวยอันเองอ่องอีอี
สามโคก พี่มาแล้วจ้า
อังเอือนอีอาจกำอิดออนไอ ไออินอันไออันอินเอเอเอียงเอเออาอวงอาอุกเออาอุกอาเอ
ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
เป็นไง
ลิเกมึงเปลืองเวทีมากเลย
ต้องเล่นให้อลังการ
อะไรอายอาย
เวทีใหญ่ต้องใช้พื้นที่ให้คุ้ม
อ๋อ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ถิ่นที่ตรงใจคือที่นี่ที่นี่
โอ๊ย นี่มันเมียน้อยเนี่ย
โปรดเถิดวันนี้ฉันไม่รักมา
เหนื่อยเหนื่อย ลิเกกูเหนื่อย
อยากลืมวันสวรรค์สวัสดิ์
หา
ไอเออออันไม่เออออกไอออกไอ
อ่ะ เออ
อิงอีดุกไอเอออินอีอีนี่
เล่นเสียงซะด้วย
ออนเอิดออนอีอันอี
โอ้โห
อาอืมอัน
เต้นเยอะๆหนูเต้นเยอะ
อาวานอาวาน
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ๆป๋าก็ชอบ
โอ๊ย
ดังเหมือนมีน้ำทิพย์ฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียง
เป็นไง อลังการ
กูกลัวมันเหนื่อย
แต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีฮ่าฮ่าฮ่า มนต์เสียงเพลง
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเหมือนหนังแขก
กล่อมชีวิต
อ๋อ
ดังเหมือนมีน้ำทิพย์ฉลองใจ
อ้าว
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีฮ่าฮ่าฮ่า มนต์เสียงเพลง
เฮ้ย
เดี๋ยวดู กินที่มันอยู่ตั้งนาน
มันไม่
พี่เอฟอองแอบไปอุดม้ามาแอ้เลย
เฮ้ย
ยิ่งไม่อุดเลย
อยู่ตั้งนาน
สามโคก พี่วิ่งหาตั้งนานมานั่งอยู่นี่เอง
อ้าว เอ้ยเดี๋ยว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่แหละ
คุณน้าอย่าไปหยอกลิเกสิ
ก็มันอยู่ตรงนี้อ่ะผมจะไม่รู้ไหมล่ะ
แย่งผัวเขาก็เป็นแบบนี้แหละสมน้ำหน้า
โอ้ย ลิเกเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
กูพูดตรงๆนะ
ใส่แล้วอีนางเมียน้อย
ทำไมครับ
นางลิเก รูปร่างไม่น่านักเลงเลยนะเกมึงอ่ะ
ว่า
สาม
นะ
ฮะ
อะไรนะ
ว่า
มึงว่าใคร
ว่าใครว่ามึงอะ ไอ้ มึงอะ
กูหา
ทำไม
ยอแอ
เฮ้ยลิเกมึงหยาบคายไหมเนี่ย
ไม่อยาก
มันพูดว่าอะไร
มึงพูดว่าไง
อ๋อแอ
แน่หยาบคาย
ไม่อยาก
ไม่หยาบได้ไงมันพูดอะไร
มึงพูดอะไรเฮียเนี่ย
ไปอ่านนึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลยเอา
ไม่ได้จ้า
มันว่าอะไรอ่ะ
เขาเป็นท่านผู้ชม
เอาโอ๊ต
ต้องพูดกับเขาเพราะๆคิดอะไรนะเก็บไว้ในใจอย่าพูดออกมา
เอาโอ๊ตเอาคุณป้า อ๋อ
ไม่ได้พูดตรงนี้ก็ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้อ่ะ
สามโคก
คุณป้า
ว่าไง
อันนั้นนมหรืออูฐคะ
เฮ้ย
นี่
นมหรือมะกรูดอะไรพูดอะไรวะ
พี่อุมาโอพี่โอโอ
พร้อมยังจ๊ะ
โอ้
พร้อมวิ่งอีกรอบหนึ่งไหม
พอแล้ว รู้แล้วเนี่ย
พี่กำลังสนุกเลย
นี่หนูออกพี่อยู่คนเดียว
ขอโทษนะวันนี้ที่พี่มาช้า
ไม่เอา
มันยังสะดิดสะเด้งอีกเลย
เล่นตัวได้ไง
คนเดียว
เฮ้ยเป็นเรื่องครับท่านผู้ชม
เอาไง
ลาดหลุมแก้ว นี่เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง ลาดหลุมแก้ว
ขอเดชะเสด็จพี่
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้
เขาคุยกับพระเอกเสียงนี้
อ๋อ
คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ทราบไหม ว่าอีผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
สู้เขา
ผมนี่เหมือนหูแพะเลยนะจ๊ะ
โทษได้ยังไงแพ้มาเสือกเหมือนหูหนู
น่ารักดีจ้ะลาดหลุมแก้ว มาที่นี่ได้ยังไงกลับไปก่อน
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
และใครดูลูกเรา
ว่าอีน่าส้นตีนนี่ใคร
ไอ้ อีโอวัลตินนี่
อย่าต้องเกิน
ดูสิ
ทำไมไปเรียกแบบนั้น
คิ้วอย่างกับคันสอน สอนชี้ไปทางโน้นทางนี้ พี่เทพทอง
ว่าไงจ๊ะ
บอกเดี๋ยวนี้มานะ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ว่าอีคนนี้มาชื่ออะไร มันเป็นเมียน้อยใช่ไหม บอกมาเดี๋ยวนี้เนาะ
ลาดหลุมแก้วพี่ขอโทษที่พี่ไม่ได้บอกเจ้า
ตลกแต่ก็มาลูก เธอ
พี่
กอดเลยกอดเลย
อะไรคะ
เราต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไง
หนูโมโหอยู่จะให้หนูไปกอดเขาได้ยังไง
ให้เขาเห็นเลยไงว่าเรารักกันมากอะ
หนูยังไม่รู้เลยว่าอีบ้านี่เป็นใคร
หยาบคาย
มึงยังอวยพรเขาอีกเหรอ พูดรู้ธรรมดายังไม่รู้เรื่องเลย
เอาอย่างนี้
อ่ะขอให้คุณพี่เขาเป็นไง
อ่อยพี่อวยอวยอวย
ให้พี่รวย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 
ยังไงอะ อ่ะมึงอะ
เฮ้ย
ไป
เอ้ยมึงอะ
เอ้ยเนี่ย
มึงว่ากูเป็นอึ่งเหรอ
เฮ้ย มึงไม่ห้ามลิเกมึงเลยอ่ะ
ปล่อยมันให้มันต่อยกันเอง
อุกอ่าง
ขอบคุณครับ
อุกอ่างอวยกูไม่อายหรอ
สามโคก
ไอ
กลับไปก่อนเลยจ้ะ
พี่ไอ้อ่างโก้เหรอ
ลาดหลุมแก้วมาที่นี่แล้วพี่ไม่อยากให้มี
แต่โอ้ไม่อยากอีคนนี้ไม่อายอ่ะ
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ไม่
อีนี่มันชื่ออะไรนะ
ชื่อสามโคก
อีนี่มันเป็นเมียน้อยมันเป็นเมียน้อยมันแย่งผัวหนูหนูต้องจัดการมันแล้วนะผัวเราอะเราจะยอมแพ้ใครไม่ได้เราไม่ยอมแพ้ใครหรอกเราเป็นเมียหลวงจะยอมแพ้ไม่ได้เราต้องไม่ยอมไม่ยอมฆ่ามันให้ตายลูก
ได้งั้นพี่รอหนูแป๊บหนึ่ง
ทำไม
พี่รอตอแหลตรงนั้นไป
เฮ้ย พี่ไปนั่งแบร์ตรงนั้นก่อน
พี่ไปนั่งฟัง
เขาอยู่ข้างเรา
นะลูกนะ
ไง
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเมียน้อยแต่เราสวยกว่าเราดีกว่าทุกอย่างจะยอมลูก น่า
คุณแม่เป็นไงคะ
คุณแม่เชียร์เมียน้อยลูก
เป็นคนดู
ใช่ค่ะ
แล้วมายุ่งเหี้ยอะไรกับไอ้เอก
เฮ้ย มึงใจเย็นๆดิมึงไม่ห้ามลิเกมึงเลยเนี่ย
เขามาดูเรา
อีหนู เขาอินเขาอิน
แม่เข้าข้างลูกลูก
ถึงว่าเสด็จพี่ถึงได้ชอบมัน
ทำไมอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
เขาสวยพี่ห้ามใจมันไม่ได้
เขาชื่อสามโคก
ถึงว่าเสด็จพี่ชอบมัน
เพราะอะไรอ่ะทำไม
มันมีตั้งสามโคก
ของมึงอ่ะ
กูโคกเดียว
ไม่ใช่ เขามีบ้าน
อีสารวรบอลบอกอีทองที่
แหมเอา
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย ของดวงใจแม่ มึงเอาพวกมาปนกันมั่วหมดแล้ว
เอางี้ใช่ไหมเออกูอะ มาอบรมกัน
ฟังรู้เรื่องไหม
มึงก็ไอ้เอฟออก แปลปะ
อ่ะเดี๋ยวแปลให้
มึงกับกูมาอบรมกัน
มึงกับกูมาตกลงกัน
มึงรักพี่เอฟอง
มึงก็รักพี่เทพทอง
กูรักพี่ออง
กูก็รักพี่เทพทอง
ไม่อันนี้มึงมีคนเดียวเป็นเมียไอ้อะไร
เพราะว่าเขามีคนเดียวเขาต้องรัก
ว่ามึงเป็นเมียเดียวกูไอ้ไร
เขารักคนเดียว
ไอ้แม่ว่าไอ้คนนี้เป็นเมียเดียวไอ้ว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นเมียเขาคนเดียวเท่านั้นแหละ
เออกู
อ้าว ฟุก
นึกว่า
ถ้าอย่างนั้น แกกับฉัน เรามาสู้กันด้วยบทกลอน
มาอีก
เรา
จะมีเรื่องกันแล้วเนี่ย
เลือดเนื้อเถือหนังกันเลย
กูไม่ได้บทอ่อนกูไม่ยอมไอ้หรอกกูกูกินกูแก้ว
นี่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมใครเขาลูกศิษย์ดวงแก้ว
กูลูกศิษย์ปนัดดา
เฮ้ยทำไมมึงสลับกันวะ มึงนางโกมึงต้องลูกศิษย์ปนัดดาดิ
เอาเลยเอาเลยเชียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนู
สู้เขา
ทำอะไรอ่ะ
ลอง
มึงจะแหล่สู้กัน
แหล่กัน
และอีนี่พูดยังไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า ดูมันตั้งครึ่งเรื่องดูอีกนิดหน่อยเป็นไรไป
อ้าวอีหนูงั้นเอาให้เต็มที่
อ๋อ
นี่เขาสายลำจริงๆนะ สาย performance เขาสายลำจริงๆนะจบลำมา
อีเมียน้อย
ลำอะไรอ่ะ
กลอยใจ
รำคาญ
มึงทำไมมาแย่งผัวกู
ใช่
เป็นไงมีแหล่ประชันกันด้วย
รู้ไหม
อย่าไปว่าเขาเลย
ว่ากู นั้นโมโห
ลาดหลุมแก้ว
สักเพียงไร
โอ้
ลูกคอเยอะ โอ้โห อีเวลิไก่สั้นยังเล่นลูกคออีก
เป็นแรงหัวกู อีกคนอุดเอ็ดเดี๋ยวอ่ะเอิดเอ็ดอาบมา จะมาให้ ออกอีกนะ มึงไอ้อ้อยไอ้อาไม่องไอ้ไม้เอออัง
เฮ้ย โอ้โหด่ารุนแรงมาก
มึงด่าว่า กู ช็อกหนา มึงอีบา มาทำไมเสด็จพี่เพคะ
ว่าไง
จ้องจับมันไป
เฮ้ย
มึงลำอะไรของมึง
ไอ้กูอังไอ้เอ้ยมันว่ากูอังไม่ไหวเว้ยทำมากันโอ้ยอาหารอินแห้งออกไอ
โอ้มึงยังชวนคุยอยู่เนี่ย
ทำมาออกหาง ทะเลาะกัน
เฮ้ย
อียาวนะ
โอ้โห
เป็นไง
สิบไงเขาด่าเราอีกแล้วเจ้าชู้อะเราอะ
เป็นไงดาวร้ายคนเรา
นี่มึงกล้า หรืออีชาชั่ว
มันแปลว่าอะไรวะ
มึง
มันเป็นคำด่าของเขา
มันมัว โลกีดูสิคะเสด็จพี่ มีอะไร
อีหนูอีหนู
เล่งบอกมา
เอา ชนกันเลย
โอ้
ออกมาเลยเพคะเจ้าไง
เพื่อไอ้หม่อมเอ้ย
เฮ้ยมาเป็นนางเอกเลยลูก
อีหนูโชว์ต่อตัวเลยลูก
ขอไว้พรเป็นกลอนแลหนุ่มสาวเฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลาย
อะไรของเขา
เดี๋ยว
ชายนิ่งหญิงนั่งโปรดฟังบรรยาย
เขาให้ไปห้ามศึกไม่ใช่เหรอ
เขาจะตบกัน
ที่ท่านทั้งหลาย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำไม
แลแบบใส่กันเลย
กล้ามา
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
อีนา
เอาสิ ไม่ยอมมันนะ
ดาน มึงมัน
มึงบอกให้มันเอา
อีสันดาน
คำต่อคำเลยคำต่อคำเลย
มันลาน
battle กันเลยเร็วๆเลย
จริงจริง
ไม่ว่าจริงๆไอ้เอามาไอ้งอกติ๊กอาร์ตอ่อนอ่อนเอามาไอ้เอามึงไม่อัวเอ้ยวาดอัวอายเอ้ย
ทำไม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูเกลียดลูกคอไอ้เกมมากเลย
ขยี้
โอ้ยโอ้
อ้วกไปก่อนไหมลูก
นี่มึงอยากตาย
ไม่อยากตายไม่เอาไม่เอาตาย
งั้นมึงต้องไม่ตาย
ไม่อายต่างคนอุ้ยก็ตาย
เจ็บปวดรวด
ไม่เอ้ยปกติบ้างเลยปกติบ้าง
ปกติก็ดี
ไม่ไว้ไว้ต้องเอ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยอีเมียน้อยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิเกเดียวคนดูไม่เกี่ยวคน
อ้าว
พี่
เฮ้ย
สงสัยจะอิ่มจัด
คุณนา เฮ้ย
แยกก่อนแยกก่อนเลย
พี่
ห้ามด้วย
เอาเฮ้ยลิเกไปดูแล้วต้องตามไปดู
ตามไปดูอะไรกัน
ตามไปดูฉากหน้า
มึงเคลียร์กับลิเกก่อนใครเป็นคนหามาเนี่ย
เอาแล้วใครจ่ายค่าตัวลิเก เฮ้ยเดี๋ยว